เทวดาฟังธรรมได้ไหมได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
อาจารย์เขาเปิดกระจกรออาจารย์แล้วเนี่ย
โอ้ยมันมองไม่เห็นหรอกมันเร็ว
ปึ๊บเดียว
พรุ่งนี้หนังสือขายกี่โมง หนังสือขายที่ไหนมอเสงเหรอหนังสือขายมอเสงก็แต่ขายแต่เช้าอะแหละ มากาญจนบุรีแต่ไม่ได้มาเสียดายมากไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสหน้า ผมปวดกระดูกสันหลังเวลาหลายปีเป็นเพราะกรรม ไหมครับไปหาหมอ มันเป็นเพราะกรรมอยู่แล้วการกระทำมันทำอะไรไม่ได้ก็ รักษาเหตุตามปัจจัย ตอนเด็กผมใช้ฉมวกแทงแมวพอโตมา ผมก็โดนคู่อริแทงถือเป็นการชดใช้กรรมไปแล้วใช่ไหมครับก็อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะยังไม่ได้เหตุการณ์นั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นเหตุก็ได้เราก็ยังไม่ตายใช่ไม่ใช่เหรอ อาจจะยังไม่ใช่ผลของการกระทำก็ได้อาจจะเป็นส่งผลถัดไปอีกก็ได้ไม่แน่ คนอยู่ในโหนกระแสเต็มเลยค่ะ อะไรอ่ะเรื่องอะไรกันอีกโหนกระแส รู้ดีจังเอาก็กูฉลาดกว่ามึงกูไม่ได้โง่แบบมึงนี่กูก็เลยรู้ดีไง มึงรู้ไม่ดีเพราะมึงโง่ไงกูฉลาดไงกูเลยรู้ดี สิ่งข้อ3ค่ะ ทำไมอีกอะสิ่งข้อ3อะไรอะ เรื่องอะไรอีกอะสิ่งข้อ3อะไรอีกอะ ชมดอกไม้หน้าโลงศพรูปหน้าศพของชำร่วยศพ งานศพหรือของในงานศพ ว่าสวยงามเก๋ไก๋ มีคนเตือนว่าไม่ควรไปชมกูชมหมดอะกูก็ไม่ตาย กูชมหมดอะอะไรสวยกูก็ชมอะไรไม่สวยกูก็บอกไม่ชมไม่สวยจบ
กระแสเป็นเรื่องของคุณลำไยไหทองคำ
อ๋ออีกแล้ว มันกำลังเป็นกระแสเนาะ
ไม่มีอะไรใช่ครับ
อ๋อเรื่องท่าเต้น เรื่องท่าเต้นเรื่องท่าเต้น
เดี๋ยว
อ๋อ สงกรานต์ไปบรรยายที่ไหนอยู่บ้านจ้าสงกรานต์ กูไปไหนไม่ได้เลยสงกรานต์รถติดลากยาวมาก เผลอไปรับงานมางานหนึ่งเนี่ยต้องไปไม่รู้จะเป็นยังไงเลยเนี่ย
อบตท่าเสาครับ
อบต.ท่าเสาไปรับมาวันที่13ป่ะ
13ครับ
วันที่13เผลอไปรับมาอันหนึ่งเนี่ย
สมุทรสาคร
สมุทรสาครหวังว่ารถจะไม่ติดนะสมุทรสาครจะนะ เพราะช่วงสงกรานต์อาจารย์หยุดรับงานเลยไม่รับเลย อยู่บ้าน ใช่ไลฟ์สดอยู่บ้าน ติดมากสมุทรสาคร เขาบอกติดมากเหรอติดจริงเหรอ สงกรานต์ไปรดน้ำอาจารย์ที่บ้านได้ไหมเอาพวงมาลัยไปจริงๆแบบสาระ ขอคิดก่อน อาจจะให้มาแค่วันใดวันหนึ่ง ขอคิดก่อน ไม่ต้องถึงขั้นมา3 วันนะให้กูได้ทำอะไรบ้างเถอะ อาจจะนัดรวมกันแค่วันเดียวพออาจารย์จะประกาศให้ว่าวันไหนเวลาไหนถึงเวลาไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะแจ้ง
ฮัลโหล
ไม่อยากให้มาเยอะเกิน
มีนะ มีนะ ป้าดาเขาลืมเปิดไม่แน่ใจ
อบต.ท่าเสาไม่น่าติดครับเส้นพุทธมณฑลสาย 4 ไม่ติดก็ดีไปรอด
อ๋อโอเคโอเคมีเดี๋ยวโทร แล้วด้านหน้าซ้ายนะด้านหน้าซ้ายจัดให้มีไว้สัก10ที่ ด้านหน้าซ้ายด้านบนอ่ะอาสนะ พี่จะเอาไว้ให้พุทธโคตร อ่า10เดี๋ยวไว้สัก10แล้วนะ โอเค
วันนี้ไปสอนรัชดาซอย 8 ไหมครับวันนี้ปาท็อปนิว
โอเคโอเคครับผมครับขอบคุณมากครับ
ผลกระแสมีแต่ KK KK อะไรวะ เมื่อวานอาจารย์ยิ่งศักดิ์เพิ่งพูดเรื่อง KK KK K ไปเมื่อวานนี้มึงก็อย่าไป K กันอีกเนาะ เดี๋ยวต้องเลือกวันวันหนึ่งถ้าจะมากันนะ ต้องเลือกวันไม่งั้นมันจะวุ่นวาย อาจารย์ขอดูก่อนว่าจะเป็นวันไหน13เนี่ยไม่อยู่แน่นอนแล้ว13นี่ล่าสุดได้ confirm กันหรือยัง
confirm ตั้งนานมากแล้ว
เอาใหม่เนี่ย confirm ใหม่ล่าสุดเนี่ย confirm ยัง
งานไหนนะ
อบตท่าเสา
ได้เช็คกับเขาใหม่หรือยัง
ได้ครับเดี๋ยวผมโทรไปถามเขาครับ
เสาร์
แต่ความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเลื่อนได้เลื่อนก็ดีนะ
ครับอาจารย์
เพราะมันแบบสงกรานต์มันหยุดยาวอ่ะมันจะมีคนฟังเหรอวะ
เขาบอกต้อง500 คนนะอาจารย์ผู้สูงอายุ
confirm อีกทีหนึ่ง ถามเรื่องเส้นทางการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมันติดไหมมันอะไรไหมมันทำเวลาได้หรือเปล่า มันมีความสุ่มเสี่ยงมากเลยสงกรานต์นี่อะไรก็ประเมินไม่ได้เลยอ่ะ ไปหามาถามมหาวัฒนาบางสิกูไปมาแล้วจ้า ก่อนมึงจะพูดอะไรเนี่ยแหกหูแหกตาดูบ้างว่ากูเคยไปมาแล้วหรือยังไม่ใช่สารแหนมาพูด
ไปก็ไปมาแล้วเชิญท่านมาก็เชิญมาแล้วด้วยเชิญในห้อง
ไม่รู้เรื่องเลย ล่าสุดอะพระอาจารย์มหาวัฒนาถวายเอาตาลปัตรใบโพมาให้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มหาวัฒนาด้วยนะครับ ที่เมตตาเอาตาลปัตรมาให้อยู่บ้านก็ลืมยกขึ้นมาทุกทีเลยลืมพูด
ฮัลโหลสวัสดีครับป้าดา
ได้รับเรียบร้อยแล้วครับ ผมได้รับเรียบร้อยแล้วตาลปัตรที่ท่านให้มา
อะไรนะครับ อ๋อถึงแล้วเหรอครับ
ไปแล้วค้างบ้านอาจารย์ได้หรือเปล่าไม่ได้จ้าไม่ต้องสารแนมานอนบ้านกูจ้า
พอดีว่าอาจารย์บรรยายด้านนอกครับ
อีหมีนอนบ้านกูเต็มหมดแล้วจ้าไม่มีที่สำหรับเมือง
แต่ว่ามี เอาลงตรงไหนเหรอก็ที่เดิมนะครับ เอาตรงหน้าประตูก็ได้ครับ
อันนี้ดอกไม้ไปไหนอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับป้าดา
หมอเสงใช่ไหม
ใช่ครับหมอเสงเอาลงไว้ด้านหน้าได้เลยครับ
เดี๋ยวคุณเอเข้าไปจัด
อ๋อผมไม่ได้ไปครับอาจารย์มาที่ท็อปนิวครับ เดี๋ยวมีคนจัดอยู่ครับมีแอดมินจัดอยู่ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
เบียร์หลอกกินเงินไม่ดีนะกูไม่เคยจ้าไปเอาหลักฐานที่กูหลอกเอาเงินชาวบ้านมาให้กูดูหน่อย
ได้เลยครับป้าดาได้เลยครับป้าดา
มึงอย่าดีแต่ปากจ้า อย่าดีแต่เห่าเป็นวันหนึ่งอย่าดีแต่หอนเป็นวันหนึ่ง
ได้ครับได้ครับป้าดาได้ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับป้าดาเดี๋ยวจะส่งน้ำพริกไปให้ด้วยนะครับ
สันดานไม่ดีเที่ยวใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านอย่าทำสันดานแบบนี้นะ เดี๋ยวกูเอาควายธนูไปขวิดมึงนะกูบอกก่อนนะควายบ้านกูเยอะนะ ซื้อโลงศพห้ามต่อราคาเหรอคะมึงกล้าต่อปะล่ะ มันก็ไม่มีใครห้ามหรอกมันต่อได้เท่านั้นแหละแต่มึงจะต่อไหมล่ะ มันไม่มีใครห้ามหรอกมันต่อได้มึงกล้าต่อมึงก็ต่อไปเถอะมันไม่มีอะไรตายหรอกมันไม่เป็นอะไรหรอกแต่ของบางอย่างเขาก็ไม่ต่อกันไงแต่ถ้ามึงต่อก็ต่อได้ก็ไม่เป็นอะไรอะนะก็ต่อได้เท่านั้นแหละ มึงอยากได้ของราคาถูกมึงก็สร้าง กระแสขึ้นมาใหม่เลยซื้อโลงศพต่อราคา อาจารย์กล้ากินยาสั่งไหม ยาสั่งจากหมอไงกูกินก็หมอสั่งยาให้กูกินกูก็ต้องกินอ่ะเวลากูป่วยไข้กูไปโรงพยาบาลหมอสั่งให้อ่ะมึงใช้กูซื้อยาแดกเองหรือไงก็ต้องให้หมอสั่งสิจะได้ปลอดภัยแล้วถ้าไม่ให้หมอสั่งยาแล้วจะให้ใครสั่งยากูแดกได้ยาตามสั่งยาสั่งอะไรกูแดกได้นั่นแหละแต่ต้องหมอสั่งนะ ถ้าไม่ใช่หมอสั่งไม่ใช่เภสัชสั่งกูก็ไม่ซื้อแดกนะ
ลงไปรับกล้วยไม้ด้วยครับ หน้าบันไดครับหมอเสง
อาจารย์กระเป๋าสะพายสีขาวยังมีอยู่ไหมจ๊ะไม่ใช่ย่าไม่มีจ้ากูไม่เคยทำกระเป๋าสีขาวจ้า ไม่เคยทำสักครั้งไปเอามาจากไหนมีแต่ย่ามนี่แหละสีขาวที่ทำใบแรก การขออโหสิกรรมคือการ งดความพยาบาทต่อกันแต่วิบากต้องรับผมก็จะถูกต้องไหมใช่เลยถูกต้องเลย
ไปที่ไหน
คนย้ายมาทำงานใหม่แต่มานั่งแอบ บันทึกเสียงผิดจับผิดเพื่อนร่วมงานไปฟ้องนายตัวเอง รับมือยังไงดีครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันจะอ่านก็อ่านไปสิมึงก็อย่าไปนินทาเจ้านายมึงสิ มึงนินทาไปถ้ามึงนินทาก็ควรแก่การกลัวถ้ามึงไม่ได้นินทามึงจะกลัวอะไรอ่ะ